สวัสดีครับ พบกับผมพี่อำเภอ วันนี้ผมจะสรุปสามมาตราสุดท้ายของส่วนที่สามการพิจารณา เป็นกลุ่มมาตราที่สามารถหยิบยกมาเป็นข้อสอบได้นะครับ แต่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามนะครับ ก็คือในส่วนของมาตรา สามสิบเอ็ด ถึงมาตรา สามสิบสาม ถ้าจำตรงนี้ได้ก็ตอบข้อสอบได้แม่นขึ้นมากแล้วคะแนนจะมานะครับ ดูมาตรา สามสิบเอ็ด กันนะครับ มาตรา สามสิบเอ็ด เป็นเรื่องสิทธิของคู่กรณีในการขอตรวจดูเอกสารในสำนวนนะครับ มีอยู่สองวรรค วรรคหนึ่งบัญญัติว่าคู่กรณีมีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารที่จำเป็นต้องรู้เพื่อการโต้แย้งหรือชี้แจงหรือป้องกันสิทธิของตนได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้น คู่กรณีไม่มีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารนั้นเป็นต้นร่างคำวินิจฉัย วรรคสอง การตรวจดูเอกสาร ค่าใช้จ่ายในการตรวจดูเอกสาร หรือการจัดทำสำเนาเอกสาร ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง ก็มีการออกกฎกระทรวงมานะครับ เป็นกฎกระทรวงฉบับที่สาม พศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ออกมาตามมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสองนี้นะฮะ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และกฎกระทรวง ทีนี้ในส่วนของกฎกระทรวงฉบับที่สาม ผมจะยังไม่ขออ่านให้ฟังนะฮะ ไว้ตอนที่ผมบรรยายถึงมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยผมจะอธิบายกฎกระทรวงฉบับที่สาม ประกอบมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสองนะครับ มาดูคำอธิบายมาตรา สามสิบเอ็ด กัน มาตรา สามสิบเอ็ด เนี่ย เป็นการรับรองหลักความโปร่งใสและสิทธิในการต่อสู้คดี โดยให้คู่กรณีเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องในกระบวนการพิจารณา สิทธิของคู่กรณีในการขอตรวจเอกสารหรือพยานหลักฐานเนี่ยฮะ เป็นสิทธิที่สืบเนื่องมาจากสิทธิการรับฟังคู่กรณีตามมาตรา สามสิบ ที่ผมได้อธิบายไปในตอนที่แล้วนะฮะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้คู่กรณีเนี่ยสามารถโต้แย้งชี้แจง หรือป้องกันสิทธิเสรีภาพหรือประโยชน์อันชอบธรรมของตนได้อย่างเต็มที่ ในบางกรณีเนี่ยคู่กรณีจำเป็นต้องรู้เนื้อหาในเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการออกคำสั่งทางปกครองนะฮะ อย่างเช่น รายงานการสืบสวนข้อเท็จจริง รายงานผู้เชี่ยวชาญ รายงานแพทย์นะฮะ เอกสารเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ในการครอบครองของเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการออกคำสั่งทางปกครอง หรือว่าเจ้าหน้าที่อื่นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่าสิทธิ์ในการถูกรับฟังจะสมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อคู่กรณีได้มีโอกาสตรวจสอบเอกสารเหล่านี้นะครับ มาตราสามสิบเอ็ดเนี่ยจึงบัญญัติว่านะฮะ วางหลักไว้สำหรับการขอตรวจดูเอกสารที่อยู่ในความคุ้มครองของเจ้าหน้าที่ที่ใช้เป็น เหตุผลในการออกคำสั่งทางปกครองนะฮะเพื่อให้คู่กรณีเนี่ย มีสิทธิ์ในการโต้แย้งและแสดงพยานหลักฐานตามมาตราสามสิบ มาตราสามสิบเอ็ดก็เลยวางก็เลยบัญญัติว่านะฮะ คู่กรณีเนี่ยมีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารที่จำเป็นเพื่อ โต้แย้งชี้แจงหรือป้องกันสิทธิ์ของตนนะครับ แต่ว่านะครับ ยังไม่มีสิทธิ์ขอตรวจต้นร่างคำวินิจฉัยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะออกคำสั่งทางปกครองนะครับ หลักก็คือมีสิทธิ์ขอตรวจดูได้นะครับเอกสารที่อยู่กับเจ้าหน้าที่เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นตัวของต้นร่างคำวินิจฉัยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะออกคำสั่งทางปกครองเนี่ย คู่กรณียังไม่มีสิทธิ์ที่จะขอตรวจดูนะครับ ทีนี้วรรคสองนะครับบัญญัติให้การตรวจดูเอกสาร รวมถึงค่าใช้จ่ายในการจัดทำสำเนา ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามกฎกระทรวงนะครับกฎกระทรวงที่ว่าก็คือ กฎกระทรวงฉบับที่สามพศสองห้าสี่ศูนย์ ออกตามความใน พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้าแล้ว มีอยู่ห้าข้อนะฮะข้อหนึ่ง เอกสารที่คู่กรณีมีสิทธิ์ ขอตรวจดูเพื่อประโยชน์ในการจัดทำข้อโต้แย้งหรือคำชี้แจง ข้อเท็จจริงที่เจ้าหน้าที่จะใช้เป็นเหตุผลในการออกคำสั่งทางปกครอง หมายความรวมถึง สิ่งที่สื่อความหมายให้รู้ เรื่องราวข้อเท็จจริงข้อมูลรูปตัวเลขหรือสิ่งใดๆ ไม่ว่าการสื่อความหมายนั้นจะ ทำให้โดยสภาพของสิ่งนั้นเองหรือโดยผ่านวิธีการใดๆ และได้จัดทำไว้ในรูปของหนังสือแฟ้มรายงาน แผนผัง แผนที่ภาพวาด ภาพถ่ายบันทึกเสียง การบันทึกโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือวิธีอื่นใดที่ทำให้สิ่งที่บันทึกไว้ปรากฏได้ และวัตถุใดๆบรรดาที่ใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาทางปกครองอันนี้ข้อหนึ่งก็เป็นการ นิยามของคำว่าเอกสารนะครับสรุปก็คือ เอกสารในข้อหนึ่งนะครับ คือหลักฐานทุกรูปแบบ ทั้งที่เป็นหนังสือ ไฟล์คอมพิวเตอร์ ภาพถ่ายบันทึกเสียงบันทึกภาพ หรือวัตถุที่เจ้าหน้าที่ใช้เป็นเหตุผลในการออกคำสั่งทางปกครอง นี่ก็คือ ความหมายของเอกสาร ในข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองจะเป็นเรื่อง ขั้นตอนการขอตรวจดูเอกสารทางปกครอง คู่กรณีที่ประสงค์จะขอเข้าตรวจดูเอกสารใดเพื่อประกอบ การโต้แย้งหรือชี้แจงหรือป้องกันสิทธิของตนในกระบวนการพิจารณาทางปกครอง อาจทำคำขอด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือ นำมายื่นด้วยตนเองต่อเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นสังกัด หรือโดยส่งทางไปรษณีย์โดยระบุเอกสารหรือลักษณะของเอกสารที่จะต้องการตรวจดู ในกรณีมีคำขอด้วยวาจาหรือมีคำขอเป็นหนังสือโดยนำมายื่นด้วยตนเอง ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาให้คู่กรณีได้ตรวจดูเอกสารในขณะนั้น แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่พร้อมที่จะให้ตรวจดูในขณะนั้นได้ หรือเป็นกรณีมีคำขอเป็นหนังสือโดยส่งทางไปรษณีย์ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาและแจ้งกำหนดวันเวลาและสถานที่ที่จะให้ตรวจดูเอกสารให้คู่กรณีทราบ หมายความว่าอย่างไรครับ ข้อสองก็เป็นเรื่องขั้นตอนการขอตรวจดูเอกสารทางปกครองนะฮะคู่กรณีเนี่ยถ้ามาขอตรวจดูเอกสารหลักฐานเพื่อโต้แย้งคำสั่งเนี่ยหลักก็สามารถทำได้โดยทั้งโดยการแจ้งทั้งโดยการแจ้งด้วยวาจานะฮะหรือว่าทำเป็นหนังสือ ก็ยื่นด้วยตนเองก็ได้หรือว่าส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะฮะแล้วก็ต้องมีการระบุเอกสารที่ตัวเองต้องการให้ชัดเจนนะครับหากยื่นคำขอด้วยวาจานะครับหรือนำมายื่นด้วยตนเองเนี่ยเจ้าที่จะต้องพิจารณาให้ตรวจดูเอกสารในขณะนั้นทันทีนะครับอันนี้ก็นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ไม่พร้อมให้ตรวจดูทันทีนะหรือเป็นกรณีที่ได้รับคำขอทางไปรษณีย์เนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องแจ้งกำหนดวันเวลาและสถานที่ที่จะให้มาตรวจดูเอกสารให้คู่กรณีทราบเป็นมาด้วยตนเองก็ต้องให้ดูในขณะนั้นทันทีนะครับยกเว้นว่าไม่พร้อมให้ดูได้ทันทีหรือว่าขอมาเป็นคำขอทางไปรษณีย์เจ้าหน้าที่ก็จะต้องกำหนดวันเวลาและสถานที่แล้วก็นัดมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือข้อสองข้อสามนะครับเป็นเรื่องการอำนวยความสะดวกในการตรวจดูเอกสารนะครับในการตรวจดูเอกสารเนี่ยให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการตรวจดูตามความเหมาะสมและต้องระมัดระวังไม่ให้เอกสารชำรุดเสียหายหรือสูญหายเพื่อประโยชน์ในการในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นสังกัดอาจวางแนวปฏิบัติที่สมควรในการให้คู่กรณีตรวจดูเอกสารโดยคำนึงถึงประเภทหรือลักษณะของเอกสารสรุปข้อสามนะครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการตรวจดูเอกสารเจ้าที่ต้องนะครับหลักก็คือต้องเนี่ยนะครับเป็นการสั่งนะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องอำนวยความสะดวกในการตรวจดูเอกสารแล้วก็ระมัดระวังไม่ให้เอกสารชำรุดเสียหายและสูญหายทั้งอาจจะวางแนวปฏิบัติในการตรวจดูเอกสารโดยคำนึงถึงประเภทและลักษณะของเอกสารนั้นนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการที่จะต้องอำนวยความสะดวกครับแล้วก็ระมัดระวังไม่ให้เอกสารชำรุดเสียหายสูญหายนะครับหรือก็อาจจะวางแนวปฏิบัติในการขอตรวจดูเอกสารก็ได้นะครับ นี้มาดูข้อสี่กันนะครับ ข้อสี่เป็นเรื่องค่าธรรมเนียมในการตรวจดูเอกสารนะครับ ในการยื่นคำขอตรวจดูเอกสาร คู่กรณีผู้ยื่นคำขอไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพื่อการดังกล่าว ในการให้คู่กรณีตรวจดูเอกสารใดถ้าต้องมีค่าใช้จ่ายเกินกว่าการให้ตรวจดูตามปกติ ให้หน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นสังกัดเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราที่เห็นสมควร การกำหนดค่าธรรมเนียมตามวรรคสองให้คำนึงถึงค่าใช้จ่ายจริงที่ต้องเสียในการตรวจดูเอกสารตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นเกี่ยวกับสำนักงานและบุคลากรของหน่วยงานรัฐแห่งนั้นประกอบด้วยต้องไม่สูงกว่าอัตราในตลาดหากให้เอกชนจัดทำแต่ในกรณีเล็กน้อยจะยกเว้นไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมก็ได้ สรุปนะครับ ข้อสี่เนี่ยเป็นเรื่องค่าธรรมเนียมในการตรวจดูเอกสารนะครับ หลักก็คือคู่กรณีไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขอตรวจดูเอกสาร เว้นแต่ว่านะครับ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกินกว่าการให้ตรวจดูตามปกตินะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราที่สมควร นี้การกำหนดค่าธรรมเนียมก็อ้างอิงมาจากค่าใช้จ่ายจริงนะครับ ที่ไม่สูงกว่าอัตราในตลาดหากให้เอกชนจัดทำ อย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะมันไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็หน่วยงานของรัฐจะยกเว้นไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อสี่นะครับ ข้อห้าเป็นเรื่องของการขอสำเนาเอกสาร ถ้าคู่กรณีต้องการสำเนาเอกสารใดให้เจ้าหน้าที่พิจารณาดำเนินการให้ตามความเหมาะสมโดยจะต้องระมัดระวังไม่ให้ต้นฉบับเอกสารชำรุดเสียหายหรือสูญหาย เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งหน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นสังกัด หากวางแนวปฏิบัติที่สมควรในการจัดทำสำเนาเอกสารโดยคำนึงถึงประเภทหรือลักษณะของเอกสาร วรรคสามนะครับในการจัดทำสำเนาเอกสารให้หน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นสังกัดเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในอัตราที่เห็นสมควรแต่ในกรณีเล็กน้อยจะยกเว้นไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายก็ได้และให้นำความในข้อสี่วรรคสามมาใช้บังคับโดยอนุโลมสรุปนะครับในเรื่องของการขอสำเนาเอกสารเนี่ยคู่กรณีต้องการสำเนาเอกสารเจ้าหน้าที่ก็จะต้องดำเนินการให้ตามความเหมาะสมนะครับโดยต้องระมัดระวังนะฮะไม่ให้ต้นฉบับเอกสารชำรุดเสียหายหรือสูญหาย แนวปฏิบัตินะครับหน่วยงานของรัฐก็อาจวางแนวปฏิบัติในการจัดทำสำเนาโดยคำนึงถึงประเภทลักษณะของเอกสารนะครับทีนี้นะครับในการกำหนดค่าใช้จ่ายเนี่ยในการจัดทำสำเนาหน่วยงานของรัฐสามารถเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในอัตราที่เห็นสมควรนะครับจะต่างกับในเรื่องของการขอตรวจดูนะฮะ การขอตรวจดูเนี่ยนะครับหลักก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ยกเว้นมีค่าใช้จ่ายเกินควร กว่าตามปกติในการให้ตรวจดูก็เรียกเก็บได้ในอัตราที่เห็นสมควร แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการขอสำเนานะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายได้นะในอัตราที่เห็นสมควร ทีนี้การกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมก็อ้างอิงจากค่าใช้จ่ายจริงไม่สูงกว่าอัตราตลาดหากให้เอกชนจัดทำ ก็การยกเว้นนะครับถ้าเป็นเรื่องของการขอสำเนาแล้วเป็นเรื่อง มีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเนี่ย หน่วยงานของรัฐก็อาจจะยกเว้น ไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ ตัวกฎกระทรวงนะฮะ ถามว่า น่าหยิบยกมาออกข้อสอบไหมไม่ไม่น่าจะนำมาหยิบยกในการออกข้อสอบนะฮะ ก็ให้รู้ว่า ในในส่วนของมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสองนะฮะ ก็มีการกำหนดกฎกระทรวงรับรองในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติในการขอตรวจดูเอกสารแล้วก็การ กำหนดค่าใช้จ่ายนะครับในการขอตรวจดูแล้วก็ในการ ทำสำเนาเอกสารนะครับ ที่น่าจะออกก็น่าจะอยู่ในส่วนของ สามสิบเอ็ด วรรคหนึ่งมากกว่านะครับสิทธิ์ขอตรวจดูนะครับ เพื่อโต้แย้งชี้แจงหรือป้องกันสิทธิ์ของตนนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ทำคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้นคู่กรณีไม่มีสิทธิ์ ขอตรวจดูนั่นเป็นต้นร่างคำวินิจฉัยน่าจะ เน้นย้ำในส่วนของ ในมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูมาตรา สามสิบสอง กันนะครับ มาตรา สามสิบสอง เป็นเรื่อง ข้อยกเว้นสิทธิ์ในการตรวจดูเอกสารนะครับ สามสิบเอ็ด เป็นเรื่องสิทธิ์ในการตรวจดูเอกสาร สามสิบสอง เป็นเรื่องข้อยกเว้นสิทธิ์ในการตรวจดูเอกสารนะครับ มาตรา สามสิบสอง ในบัญญัติว่าเจ้าหน้าที่อาจไม่อนุญาตให้ตรวจดูเอกสารหรือพยานหลักฐานได้ถ้าเป็นกรณีที่ต้องรักษาไว้เป็นความลับ มาดูคำอธิบายกันนะครับมาตรา สามสิบสอง เนี่ย กำหนดอำนาจของเจ้าหน้าที่ในการปฏิเสธ ไม่ให้คู่กรณี ตรวจดูเอกสารหลักฐาน หรือข้อเท็จจริงใดๆที่อยู่ในสำนวนหากการเปิดเผยนั้นอาจก่อนะครับอาจเกิดผลกระทบต่อ อาจกระทบต่อความลับหรือประโยชน์สาธารณะที่กฎหมายต้องคุ้มครองนะครับ ผลในการปฏิเสธการเปิดเผยนะครับก็คือเจ้าที่เนี่ย มีอำนาจไม่อนุญาตให้ตรวจดูได้นะหากการเปิดเผยเอกสารเนี่ย อาจก่อให้เกิด ความเสียหายต่อ ความลับของรัฐอย่างเช่นความมั่นคงของประเทศการทหารการต่างประเทศ หรือเศรษฐกิจของประเทศความลับทางราชการก็อย่างเช่น เอกสารการสืบสวนสอบสวนที่ยังไม่สิ้นสุดข้อมูลที่หากเปิดเผยจะทำให้การทำงานของรัฐเสียหาย หรือเป็นเรื่องของความลับทางการค้าอุตสาหกรรมนะครับสูตรการผลิตข้อมูลทรัพย์สินทางปัญญาสัญญาลับของเอกชนผู้ประกอบการ ความลับส่วนบุคคลเช่นข้อมูลสุขภาพข้อมูลครอบครัว ข้อมูลการเงินรายได้ส่วนบุคคลนะครับ ในส่วนนี้เป็นเหตุผลในการ ให้อำนาจเจ้าหน้าที่นะครับ ในการไม่อนุญาตให้ตรวจดูได้นะครับ เพราะว่าถ้าหาก ให้คู่กรณีเขาตรวจดูเนี่ย เป็นการเปิดเผย การเปิดเผยดังกล่าวว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อ ต่อรัฐราชการนะครับ หรือว่าเอกชนได้นะฮะ นี่ก็เป็น ส่วนของ ดุลพินิจในการที่เจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้ตรวจดูนะครับ ในการไม่อนุญาตให้คู่กรณีนะครับ ตรวจดูเอกสารเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของ เหตุผลอันสมควรครับ และสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ในการคุ้มครองความลับหรือประโยชน์สาธารณะนั้นๆนะ ทีนี้สิทธิ์ของคู่กรณีนะฮะ หากว่าตัวเจ้าหน้าที่นะฮะ ใช้ดุลพินิจในการปฏิเสธให้ไม่ให้คู่กรณีเนี่ย ตรวจดูเอกสารนะด้วยความ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ คู่กรณีก็มีสิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งที่ ไม่ให้ตรวจดูเอกสารนั้นนะครับ หรือว่านะครับ อาจจะนำ คำสั่ง ในเรื่องของการไม่ให้ตรวจดูเอกสารนะครับไปยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อ ตรวจสอบการใช้ดุลพินิจดังกล่าวก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ของ ข้อยกเว้นในการตรวจดูเอกสารครับ ก็เป็นเรื่อง เอ่อ กรณีที่ต้องรักษาไว้เป็นความลับนะอาจเจ้าหน้าที่อาจ ไม่อนุญาตให้ตรวจดูได้นะครับ ก็เป็นความลับ มาดูมาตราสุดท้ายของ กลุ่มนี้กันนะครับ มาตรา สามสิบสาม เป็นเรื่อง การกำหนดระยะเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครอง มาตรา สามสิบสาม นี่มีอยู่สองวรรคนะครับ วรรคหนึ่งเพื่อประโยชน์ ในการอำนวยความสะดวก แก่ประชาชน ความประหยัดและความมีประสิทธิภาพ ในการดำเนินงานของรัฐให้คณะรัฐมนตรีวางระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการเพื่อให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองขึ้นไว้ตามความเหมาะสมแก่กรณี ทั้งนี้เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายหรือกฎในเรื่องนั้น วรรคสองในกรณีที่การดำเนินงานในเรื่องใดจะต้องผ่านการพิจารณาของเจ้าหน้าที่มากกว่าหนึ่งราย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่ต้องประสานงานกัน ในการกำหนดเวลาเพื่อการดำเนินงานในเรื่องนั้น คำอธิบายนะครับ มาตรา สามสิบสาม เนี่ย กำหนดกลไกเชิงนโยบายเพื่อให้ฝ่ายปกครองดำเนินการพิจารณาเรื่องต่างๆอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพและมีความแน่นอนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน วรรคหนึ่งก็นะครับเป็นเรื่องของการกำหนดระยะเวลาโดยคณะรัฐมนตรี หลักการสำคัญนะครับก็เพื่อให้เกิด ความสะดวกแก่ประชาชน ความประหยัดและความมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานของรัฐ ผู้ที่มีอำนาจกำหนดนะครับก็คือคณะรัฐมนตรี วัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองขึ้นไว้ ตามความเหมาะสมแก่กรณีนะครับ และต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่ไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายหรือกฎในเรื่องนั้น วรรคสองนะครับเป็นเรื่องหลักการประสานงานนะครับใช้ในกรณีที่มีการพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องผ่านการพิจารณาของ เจ้าหน้าที่มากกว่าหนึ่งราย หรือหน่วยงานมากกว่าหนึ่งหน่วยงาน หน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกรายนะมีหน้าที่จะต้อง ประสานงานกันในการกำหนดเวลาเพื่อการดำเนินงานในเรื่องนั้น เพื่อให้การทำงานเกิดการทำงานแบบบูรณาการ ลดภาระเรื่องของการโยนเรื่องกันนะฮะ และป้องกันความรับผิดชอบที่ไม่ชัดเจนที่อาจทำให้ประชาชนเสียโอกาสนะครับ ทีนี้ก็มีข้อสังเกตของมาตราสามสิบสามนะฮะ มาตราหกนะครับตอนต้นๆที่ผมได้บรรยายนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของ อำนาจในการออกกฎกระทรวงและประกาศเพื่อปฏิบัติตาม พระราชบัญญัตินี้นะครับก็จะเป็นอำนาจของ นายกรัฐมนตรีนะครับตามมาตราหกนะฮะ อำนาจในการออกกฎกระทรวงแต่ถ้าเป็นเรื่องของการวางระเบียบ กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองเนี่ย เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี ตามมาตราสามสิบสามเนี่ย ก็เป็นทริคนะครับเผื่อเขาเอามาสลับกันถ้าเรื่องของการออก ออกกฎกระทรวงและประกาศ เป็นเรื่องอำนาจของนายกรัฐมนตรีเขาอาจจะเอาเรื่องของเป็นอำนาจคณะรัฐมนตรีมาหลอกก็ได้นะในส่วนของมาตราหก ในมาตราสามสิบสามก็จะบอกเขาก็จะมาหลอกสลับกันว่าถ้าเป็นเรื่องการวางระเบียบกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อให้เจ้าหน้าที่ กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองก็เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับเอามาไขว้กัน ก็ได้นะครับใครที่ อ่านผ่านๆหรืออ่านแบบเร็วๆก็อาจจะ ถูก ผู้แต่งข้อสอบเขาเอามาสลับกันได้นะฮะ บางทีก็ไม่ออกมาตราหลัก ไปออกมาตราย่อยก็มีนะครับ ก็นะครับในส่วนของสามมาตรานี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะสั้นนะครับแต่ก็สำคัญมากในการ ตอบคำถามเรื่องสิทธิของคู่กรณีและก็ขั้นตอนการพิจารณานะครับถ้าเข้าใจใน โครงสร้างของมาตราสามสิบเอ็ดถึงสามมาตราสามสิบสามเนี่ยเวลาเจอข้อสอบก็ จะจับประเด็นได้ทันทีนะครับ ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับในคลิปนี้ก็ ด้วยสรุปท้ายบท ส่วนที่สามนะครับการพิจารณาในมาตราถึงยี่สิบหกถึงมาตราสามสิบสามนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มครับกลุ่มแรกก็จะเป็นเรื่อง หลักเกณฑ์ด้านเอกสารและการเริ่มต้น พิจารณานะก็จะอยู่ในมาตรา ยี่สิบหก มาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับมาตรา ยี่สิบหกเนี่ยเป็นเรื่องภาษานะครับ เอกสารก็ต้องทำเป็นภาษาไทยนะครับหากทำมาเป็นภาษาต่างประเทศคู่กรณีก็ต้องจัดทำคำแปลที่รับรองความถูกต้องมายื่น ภายในกำหนดนะครับ มาตรา ยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องแจ้งและตรวจสอบคำขอ เจ้าหน้าที่มีหน้าที่จะต้องแจ้งสิทธิและหน้าที่แก่คู่กรณีและมีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของเอกสารที่ยื่นหากไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งให้คู่กรณีแก้ไขภายในเจ็ดวัน และเป็นลายลักษณ์อักษรหากไม่แก้ไขก็ถือว่าผู้ยื่นคำขอเนี่ยไม่ประสงค์ให้ดำเนินการต่อ ก็ต้องคืน เอกสารไปนะครับอันนี้ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด กลุ่มที่สองนะครับเป็นเรื่องหลักการแสวงหาข้อเท็จจริงและความเป็นธรรมจะอยู่ใน มาตรา ยี่สิบแปด ถึงมาตรา สามสิบสอง นะครับ อันแรกก็จะเป็นอำนาจในการแสวงหาข้อเท็จจริงตามหลักการไต่สวนนะครับก็จะอยู่ในมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ มาตรา สามสิบ ซึ่งเป็นหัวใจของในส่วนนี้ก็คือ หลักการรับฟังคู่กรณีนะครับ ก่อนการมีคำสั่งที่อาจกระทบต่อสิทธิของคู่กรณีนะครับเน้นก็คือกระทบต่อสิทธิของคู่กรณี เจ้าที่ต้องให้โอกาสคู่กรณีทราบข้อเท็จจริงและได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตน อย่างเพียงพอนะครับทีนี้ยกข้อยกเว้นก็อยู่ใน ส่วนของวรรคสองเช่น ความจำเป็นเร่งด่วนนะครับหรือเพื่อป้องกัน ผลเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะเป็นต้นนะครับ สิทธิขอตรวจดูเอกสารก็อยู่ในมาตรา สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับคู่กรณีก็ มีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารที่จำเป็นต้องรู้นะครับเพื่อป้องกันสิทธิของตนได้นะครับ แต่เจ้าที่สามารถปฏิเสธได้หากเอกสารที่จะต้องรักษาไว้เป็นความลับหรือต้นร่างคำวินิจฉัยก่อนมีคำสั่ง สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับสุดท้ายก็เป็น กลุ่มที่สามนะครับเป็นเรื่องการกำหนดระยะเวลาดำเนินการนะครับคณะรัฐมนตรีก็ อาจวางระเบียบให้เจ้าหน้าที่กำหนดเวลาสำหรับการพิจารณาทางปกครองและหาก กระบวนการต้องผ่านเจ้าหน้าที่หลายรายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องมีหน้าที่ประสานงานกันในการกำหนดเวลา ให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนของตารางก็ ถูกบรรจุไว้ในชีตติวของผมนะฮะชีตบรรยายของผมคงไม่ใช่ชีตติวเพราะว่าเนื้อหามันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็จบกันไปนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ กรอบใหญ่นะครับ ที่ทำให้คำสั่งทางปกครองเนี่ยตรวจสอบได้โปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ จึงนะครับ นำภาพรวมนะครับในส่วนของสรุปท้ายบทส่วนที่สามนี้ให้ได้นะฮะ มาตรา ยี่สิบหก ถึงมาตรา สี่สิบสาม ไฮไลท์ก็อยู่ในมาตรา สามสิบ นะครับถ้าจำภาพรวมนี้ได้นะฮะก็ เวลาทำข้อสอบก็จะจับประเด็นได้ถูกต้องทันทีนะครับเข้าใจหลักตรงนี้ เวลาสอบจะได้ไม่พลาดนะฮะไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ